ฮะ ที่ชอบเหรอ
เออ
ก่อนเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ไม่เคยคิดนะคะ โอ้ยคิดไม่ออกอะ
ไหนน้องบอกว่าถามง่ายไง
อยากได้จมูก เพราะเขาเป็นคนจมูกโด่ง แต่ตัวเองเป็นคนไม่มีดั้ง เดี๋ยวเลี้ยงติม
ตาของอุ้มอะค่ะ เพราะว่าตาอุ้มสวย ตัวตาโต
อ๋ออยากได้ขาเล็กอะเพราะว่ามันยาวด้วยแล้วก็ผอมด้วย
แก้มของเธอค่อนข้างเปล่งปลั่ง และตัวคิ้วก็สวยได้รูปค่ะ
คือคิดว่าชอบหุ่นเขานะ มีอกมีอกมีเอวแล้วมีเชฟอะ
จริง
หลอกเล่น
ก็คืออ๋อยเขาก็จะผิวพรรณดีนะคะ แล้วก็ฟันเขาจะสวยเรียงสวยงามดีค่ะ <laughs> เขาสวยค่ะ สำหรับสายตาดิฉันเขาสวยมาก